สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ รายการดีๆนะครับที่จะมามอบสาระน่ารู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับคดีปกครองและอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับ และในวันนี้นะครับทุกท่านก็ยังคงอยู่กับผมนะครับนายธีรพงษ์บุญทองนะครับหรือว่าพี่ต้นตาลนะครับที่จะอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังตลอดระยะเวลาการดำเนินรายการในครั้งนี้นะครับกล่าวทักทายทุกๆท่านนะครับในช่วงเวลาบ่ายๆเช่นนี้นะครับทุกๆท่านหลายๆท่านก็เพิ่งจะทานข้าวกันเสร็จหรือหลายๆท่านก็อาจจะเพิ่งจิบกาแฟร้อนๆยามบ่ายนะครับก็นั่งจิบกาแฟไปแล้วก็ฟังรายการของพวกเราไปนะครับรายการดีๆนะครับที่จะมอบทั้งสาระน่ารู้นะครับและก็เรื่องน่ารู้ต่างๆนะครับมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับโดยหลายๆเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวนี่แหละครับฟังแล้วก็สามารถนึกออกนะครับว่าเรื่องคดีปกครองนี้เกี่ยวข้องกับทุกท่านอย่างไรบ้างนะครับโดยในวันนี้นะครับกับผมก็มีเรื่องอุทาหรณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างรั้วนะครับในพื้นที่รอยต่อมาฝากกับทุกท่านนะครับและวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับในวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้วนะครับเป็นน้องที่ทำหน้าที่ในด้านการประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเราให้น้องเขาแนะนำตัวสักนิดนึงก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นตาลครับและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมนายธนพงศ์ศรีราวงศ์นะครับเจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับน้องแบงค์ครับ ก็น้องแบงค์ของเรานะครับทุกวันนี้ก็น้องจะเป็นคนทำหน้าที่นะครับเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง LINE หรือว่าทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับน้องก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์นะครับในด้านข่าวสารต่างๆของศาลปกครองเพชรบุรีด้วยนะครับโดยวันนี้นะครับเราก็ได้รับเชิญน้องนะครับมาร่วมเล่าอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับรวมไปถึงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งศาลปกครองเพชรบุรีของเราก็มีกิจกรรมที่กำลังจะจัดขึ้นนี้นะครับเดี๋ยวเราให้น้องนะครับเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมที่ศาลปกครองเพชรบุรีเรากำลังจะจัดขึ้นให้ฟังนะครับเชิญครับน้องแบงค์ครับ
ครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับก็เนื่องด้วยสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับ
ครับ
กำลังจะจัดกิจกรรมนะครับที่เปิดอบรมออนไลน์ครับ
ครับผม
ไม่จำกัดจำนวนและไม่เสียค่าใช้จ่ายครับพี่ต้นตาล
ครับ
ครับซึ่งจะจัดเป็นครั้งที่2นะครับในวันพฤหัสบดีที่ 23 มีนาคม 2566 เวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะครับในหัวข้อบรรยายการควบคุมการใช้ดุลพินิจของฝ่ายปกครองโดยศาลปกครองครับ
ครับ ครับ
ครับโดยเราก็จะมีการเปิด ลงทะเบียนนะครับทาง Facebook ทาง
ครับ
LINE นะครับโดยท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยสามารถไป search หาสื่อประชาสัมพันธ์นี้นะครับทางแฟนเพจสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับใน Facebook
ได้ครับ ครับ ให้กับท่านผู้ฟังได้ติดตามข่าวสารต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตาม Facebook ของพวกเราสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้รับข่าวสารต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการอบรมนะครับ และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน Facebook ได้เลยนะครับ ซึ่งน้องแบงค์ของเรานะครับ ก็ได้เตรียมรายละเอียดต่างๆ ไว้ในหน้าแฟนเพจ Facebook ให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาถามพวกเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง inbox ใน Facebook เอง หรือว่าจะเข้าร่วมกลุ่ม LINE Open Chat กับพวกเรานะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ที่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเราก็ได้เช่นเดียวกันครับ ที่เบอร์ 032 709 400 นะครับ หรือว่าจะเป็นสายด่วนฮอตไลน์นะครับในการฟ้องคดีที่เบอร์ 1355 ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครับก่อนจะไปพบกับอุทาหรณ์ที่พวกผมนะครับ ได้นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ ก็ขอแนะนำศาลปกครองเพชรบุรีของเราเล็กน้อยนะครับ ก็ศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับ เป็นหน่วยงานนะครับที่ตั้งอยู่ในอำเภอ ชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับผ่านไปผ่านมาในเส้นทางระหว่างประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีนะครับ ก็จะเห็นศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับ สีขาวนะครับตั้งรายงานอยู่ ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการที่จะมาฟ้องคดีนะครับ ถ้าท่านมีมูลคดีเกิดในเขตอำนาจศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ อันได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี ราชบุรี และสมุทรสงครามนะครับ ท่านก็สามารถนะครับเดินทางมาฟ้องคดีได้ด้วยตนเองที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราเลยนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ สะดวกในช่องทางไปรษณีย์นะครับ ท่านก็สามารถฟ้องคดีในช่องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่ตอนนี้ศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับ เปิดให้ทุกท่านนะครับ ได้ฟ้องคดีผ่านทางระบบไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปใน www.admincourt.go.th นะครับและลงทะเบียนฟ้องคดีอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านใดสงสัยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องแบงค์นะครับ อธิบายนะครับเกี่ยวกับการฟ้องคดีอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมนะครับเชิญนะครับน้องแบงค์ครับ
ครับ ครับท่านผู้ฟังครับขอบคุณครับพี่ต้นตาลครับก็การฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะครับพี่ต้นตาลครับเราสามารถนะครับเข้าไปที่
ครับผม
เว็บไซต์นะครับของศาลปกครอง www.admincourt.go.th นะครับ
ครับ
เราไม่มีจุดหลัง th นะครับท่าน <laughs> เผื่อท่านกดมานะครับครับ
ครับ ผมว่าน้องแบงค์สะกดให้ท่านผู้ฟังฟังดีกว่าเว็บอาจจะฟังแล้วท่านไปลองไปพิมพ์เองอาจจะไม่รู้ว่าสะกดยังไงนะครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวเราจะสะกดแบบช้าๆไปนะครับ
ครับผม
ครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพิมพ์ www นะครับ www 3ตัวนะครับ
ครับผม
.admincourt a d m i n c o u r t นะครับ
ครับ
.go.th ครับ
ครับผมชัดเจนเลยนะครับทีนี้ครับ
ครับ สำหรับผู้ที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ เราต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะครับพี่โตตานครับโดยกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน
ครับผม
จากนั้นระบบจะกำหนดชื่อ username และรหัสผ่าน password นะครับเพื่อใช้ในการเข้าสู่ระบบยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ครับผม
ครับ ครับผม
หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะแจ้งยืนยันการลงทะเบียนทางอีเมล ทางที่ทางผู้สมัครได้กรอกเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ
ผู้ประสงค์จะฟ้องคดีสามารถคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่ตั้งไว้เพื่อเข้าไปยื่นฟ้องครับ โดยเลือกว่าจะฟ้องคดีที่ศาลปกครองชั้นต้น หรือศาลปกครองสูงสุดนะครับ
อืมครับผม
จากนั้นให้เลือกยื่นคำฟ้องครับ และเลือกคำฟ้องใหม่แล้วกรอกรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน
ครับ
โดยสามารถพิมพ์คำฟ้องในระบบได้โดยตรง หรือจะอัปโหลดไฟล์เอกสารคำฟ้องที่จัดเตรียมไว้และเข้าสู่ระบบก็ได้ครับ
อืมครับเรียกได้ว่า
ครับ
full option เลยทีเดียวนะครับกับระบบฟ้องคดีอิเล็กทรอนิกส์นะครับครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ครับ ครับ ก็ กรณีที่เป็นการฟ้องคดีที่มีค่าธรรมเนียมศาลนะครับพี่ต้นตาลครับ
ครับ
ผู้ฟ้องคดีเนี่ยสามารถชำระค่าธรรมเนียมศาลทางอิเล็กทรอนิกส์ได้โดยสามารถชำระเงินด้วยบัตรเครดิตครับ
ครับ
ครับ internet banking หรือหากผ่านบัญชีธนาคารก็ได้ครับ
อืมก็ยิ่งเรียกว่าสะดวกเข้าไปอีกนะครับ
ใช่ครับ ครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับ
ครับผม
ทางศาลปกครองของเรานะครับก็มีระบบใหม่นะครับ
ครับ
ที่ศาลปกครองเราเนี่ยได้มีการเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองครับพี่ต้นตาลครับ
ครับผมเดี๋ยวให้น้องแบงค์ช่วยอธิบายรายละเอียดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับว่าการไกล่เกลี่ยของศาลปกครองของเราเนี่ยมีเป็นระบบยังไงนะครับ
ครับผม การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองนะครับพี่ต้นตาลครับ เป็นทางเลือกในการระงับข้อพิพาทในคดีปกครองครับนอกเหนือไปจากการขอให้ศาลปกครองเนี่ยพิจารณาพิพากษาคดีให้
ครับผม ครับ
โดยมี เจตนารมณ์เพื่อให้คู่กรณีที่พิพาทกันเนี่ยมีทางเลือกในการระงับข้อพิพาทและส่งเสริมความร่วมมือของคู่กรณีในการยุติข้อพิพาทด้วยความเรียบง่าย
ครับ
รวดเร็ว และถูกต้องตามกฎหมายครับพี่ต้นตาลครับ
อืมครับผม
ครับ โดยคดีปกครองที่สามารถไกล่เกลี่ยได้นะครับอันนี้เรา
ครับอันนี้ฟังกันดีๆนะครับ
ฟังดีๆ <laughs> ผู้ฟังครับ เราก็จะมีคดีปกครองที่สามารถไกล่เกลี่ยได้และไกล่เกลี่ยไม่ได้นะครับครับ
ครับ
อันนี้เราจะมาบอกกันว่าคดีไหนบ้างคดีข้อพิพาทไหนบ้างที่สามารถมาไกล่เกลี่ยได้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับ จะหนึ่งนะครับ คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรครับ
ครับ
ครับสองนะครับ คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิด หรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐครับ
ครับ
ครับสามครับ คดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง สี่ครับ คดีพิพาทอื่นตามที่กำหนดในระเบียบของที่ประชุมใหญ่ของตุลาการ ในศาลปกครองสูงสุดครับผม
ครับผม
นะครับ การดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ วิธีการในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมีความเรียบง่ายครับ
ครับ
เป็นกลางและรวดเร็ว โดยคู่กรณีสามารถยื่นคำขอต่อศาลหรือศาลเห็นว่าคดีนั้นควรมีการไกล่เกลี่ยได้โดยความสมัครใจของคู่กรณี
ครับ
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะดำเนินการโดยตุลาการศาลปกครอง ซึ่งไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีนั้น และได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครับพี่ต้นตาลครับ
ครับก็คือมีตุลาการนั่งอยู่ด้วยให้คู่ไกล่เกลี่ยได้ไกล่เกลี่ยกันคือตุลาการเนี่ยก็ไม่มีส่วนได้เสียในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับก็จะคอยทำหน้าที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นกรรมการนั่นเองนะครับคอยห้ามมวยนะครับ
ครับ
ให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีโอกาสได้ไกล่เกลี่ยกันนะครับ
ครับผม ซึ่งการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ ไม่มีรูปแบบครับ วิธีการหรือขั้นตอนที่เคร่งครัดจนเกินไปครับ
ครับผม
เพื่อช่วยให้คู่กรณีสามารถสื่อสารความต้องการและข้อจำกัดของทุกฝ่ายได้อย่างเต็มที่ และเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันครับ
ครับผม
โดยมีระยะเวลาการดำเนินการที่ชัดเจน คือไม่เกิน 90 วันนับแต่วันนัดไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครั้งแรก
ครับ
ย้ำอีกทีนะครับ ไม่เกิน 90 วันนับแต่วันนัดไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครั้งแรก
ครับผม
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะกระทำต่อหน้าคู่กรณีทุกฝ่าย
ครับ
และคู่กรณีจะต้องร่วมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้วยตนเอง เว้นแต่จะมีเหตุสุดวิสัยหรือมีเหตุจำเป็น ก็อาจทำให้ตัวแทนหรือผู้แทนที่มีอำนาจตัดสินใจเข้าร่วมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแทนได้ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับเรียกได้ว่าเรียกท่านตุลาการท่านเรียกมานั่งคุยกันมากกว่านะครับเพื่อจะได้ตกลงไกล่เกลี่ยกันได้นะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยก็สามารถไกล่เกลี่ยและยอมความกันได้มันก็ง่ายกับทั้งสองฝ่ายและฝ่ายศาลด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ต้นตาลครับ
เรื่องจะได้จบอย่างรวดเร็วนะครับและก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ต้องขอบคุณน้องแบงค์มากนะครับที่ นำข้อความต่างๆนะครับเกี่ยวกับด้านการประชาสัมพันธ์นะครับมาบอกเล่าให้กับพวกเราท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับได้รับฟังกันในวันนี้นะครับและสำหรับอุทาหรณ์คดีในวันนี้นะครับที่ผมนำมาฝากท่านผู้ฟังนะครับเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับการสร้างรั้วนะครับบนพื้นที่รอยต่อของถนนในกรณีที่เจ้าของที่ดินเนี่ยได้ยินยอมให้เทศบาลก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบนที่ดินของตนเองนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เป็นเส้นทางลัดแต่ว่าต่อมาเจ้าของที่ดินแปลงดังกล่าวได้สร้างรั้วเหล็กบริเวณพื้นที่รอยต่อของถนนปิดกั้นหน้าที่ดินของผู้อื่นนะครับทำให้ไม่สามารถใช้ถนนผ่านเข้าและออกที่ดินได้ดังเดิมนะครับโดยอ้างว่าพื้นที่รอยต่อดังกล่าวเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของตนที่ได้เทศบาลสร้างถนนเอาไว้ จนกลายเป็นข้อพิพาทขึ้นสู่ศาลปกครองในที่สุดโดยเจ้าของที่ดินเนี่ยได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถใช้ถนนในการสัญจรได้จึงนำเรื่องราวนี้นะครับมาฟ้องต่อนายกเทศมนตรีที่ไม่ทำการรื้อถอนรั้วดังกล่าวออกไปเพื่อให้ตนได้ใช้ถนนได้ดังเดิมนะครับโดยคดีนี้ มีข้อประเด็นหลักที่ต้องพิจารณาก็คือการที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับปล่อยปละละเลยให้เจ้าของที่ดินสร้างรั้วมาปิดกั้นการสัญจรดังกล่าวในบริเวณพื้นที่รอยต่อที่เป็นข้อพิพาทนะครับเป็นการละเลยต่อหน้าที่หรือเปล่านะครับ เราก็มาดูเรื่องราวคดีกันก่อนนะครับว่าในคดีนี้มีเรื่องราวและที่มาที่ไปยังไงนะครับโดยในคดีนี้นะครับมีนายศักดิ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้ทำหนังสืออนุญาตหรือยินยอมให้เทศบาลก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กในที่ดินของตนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เป็นเส้นทางลัดในการดับเพลิงหรือว่านำคนป่วยส่งโรงพยาบาลนะครับซึ่งทางเทศบาลเนี่ยได้ก่อสร้างถนนโดยใช้งบประมาณของราชการขนาดของถนนเนี่ยมีความกว้างประมาณ3เมตรยาว197เมตรครับโดยเว้นช่องว่างระหว่างถนนกับที่ดินบริเวณข้างเคียงทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายและขวาของถนนนะครับมีระยะห่างประมาณ30เซนติเมตรครับแต่ว่าต่อมานายศักดิ์เนี่ยได้สร้างรั้วนะครับซึ่งเป็นรั้วเหล็กในที่ดินส่วนที่เป็นช่องว่างระหว่างถนนกับที่ดินของนางศรีโดยนางศรีนี้ก็เป็นผู้เสียหายในเรื่องนี้นะครับที่เป็นผู้นำ คดีมาฟ้องที่ศาลนะครับ
ครับ
โดยอ้างว่าสร้างในที่ดินของตนเองซึ่งรั้วเหล็กได้ปิดกั้น ทางเข้าถนนบริเวณหน้าที่ดินของนางศรีครับน้องแบงค์
ครับผม
นางศรีเนี่ยจึงได้ร้องเรียนต่อนายกเทศมนตรีแต่ว่านายกเทศมนตรีก็เพิกเฉยนะครับไม่มีการกระทำการใดๆครับเพราะเห็นว่านายศักดิ์เนี่ยได้สร้างถนนหรือว่า ได้สร้างรั้วในที่ดินของตนเองนะครับนางศรีจึงยื่นฟ้องนายกเทศมนตรีนะครับต่อศาลปกครองเพื่อให้ขอรื้อถอนรั้วเหล็กออกจากที่ดินบริเวณดังกล่าวนะครับ
ครับผม
ครับก็ฟังดูแล้วเนี่ยก็คือนางศรีคือผู้เสียหายในที่ดินเนี่ยไปซื้อที่ดินเอาไว้ก่อน
ครับผม ครับ
เดี๋ยวต่อมาเนี่ยนายศักดิ์เนี่ยได้สร้างรั้วปิดทางเข้าออกของนางศรีนางศรีจึงได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ครับผม
แต่เมื่อเทศบาลเนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็พบว่านายศักดิ์เองเนี่ยก็สร้างรั้วบนที่ดินของตนเอง
ครับก็ไม่สามารถที่จะกล้ารื้อถอน
ใช่ครับ
ครับ
นายกเทศมนตรีก็เห็นว่านายศักดิ์สร้างรั้วของตนเองก็เลยเพิกเฉยไม่ทำการรื้อถอนอย่างที่น้องแบงค์ว่านะครับ
ครับผม
แต่นางศรีเองเนี่ยก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าทางถนนเนี่ยเป็นถนนที่ตัวเองเนี่ยใช้เพื่อเข้าและออกใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
เรื่องนี้จึงต้องมาสู่ศาลปกครองนะครับ
ครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคดีที่กระผมนำมาฝากในวันนี้นะครับเดี๋ยวทุกท่านนะครับก็จะได้ฟังนะครับว่าศาลปกครองของเราเนี่ยพิจารณาคดีในวันนี้ไว้ว่าอย่างไรนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะให้น้องแบงค์นะครับได้เล่าเกี่ยวกับการพิจารณาของศาลนะครับว่าศาลได้มีข้อพิจารณาหรือว่ามีข้อกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกับคดีในวันนี้บ้างนะครับน้องแบงค์ครับครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวเรากลับมาอยู่กับท่านผู้ฟังกันต่อนะครับ
ครับ ได้ ครับผม
ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กล่าวสวัสดียามบ่ายนะครับ อย่าเพิ่งง่วงกันนะครับ ฟังอุทาหรณ์คดีในวันนี้แล้ว เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เราก็มาฟังกันนะครับ ว่าศาลปกครองเนี่ยจะพิจารณาคดีนี้เอาไว้ว่าอย่างไร และมีข้อกฎหมายอะไรเกี่ยวข้องกับคดีนี้บ้างครับ เดี๋ยวขออนุญาตน้องแบงค์ให้น้องแบงค์ได้เล่าให้กับทุกท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เชิญครับน้องแบงค์ครับ
ครับ ก็ศาลปกครองสูงสุดนะครับ พิจารณาแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงรับฟังยุติว่าถนนคอนกรีตเสริมเหล็กได้ก่อสร้างในที่ดินที่นายศักดิ์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ และได้อนุญาตให้นายกเทศมนตรี ก่อสร้างถนนโดยใช้งบประมาณของราชการ เพื่อประโยชน์ใช้เป็นเส้นทางลัดดับเพลิง และเมื่อมีคนเจ็บป่วยจะได้นำคนป่วยส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที
ครับผม
จึงเป็นที่ดินที่เจ้าของแสดงเจตนาอุทิศที่ดินเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ที่ดินดังกล่าวจึงเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน อันเป็นทรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันตามมาตรา 1304 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยที่ไม่ต้องจดทะเบียนการโอนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ประกอบกับเมื่อพิจารณาบันทึกแสดงเจตนาอุทิศที่ดินของนายศักดิ์มีข้อความยินยอมให้เทศบาลก่อสร้างถนนผ่านที่ดินของตน เพื่อประโยชน์ใช้เป็นเส้นทางดับเพลิง และเมื่อมีคนเจ็บป่วยจะได้นำคนป่วยส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที ย่อมแสดงให้เห็นว่ามีเจตนาอุทิศที่ดิน ให้นายกเทศมนตรีทำการสร้างถนนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่การจราจรที่ต้องอพยพประชาชนครับ
ครับผม
เมื่อมีภัยพิบัติฉุกเฉินและนำอุปกรณ์กู้ภัยหรือระงับภัยพิบัติออกได้สะดวก อันเป็นการแสดงเจตนาเพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์จากถนนเป็นทางเข้าออกได้ครับ
ครับ
ถนนดังกล่าวจึงต้องเปิดหรือยินยอมให้ประชาชนทั่วไปรวมทั้งผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับถนนทั้งสองฝั่งครับ
ครับ
เข้าไปใช้หรือเป็นทางสัญจรได้ โดยหากนายศักดิ์ไม่มีเจตนาจะอุทิศให้บุคคลทั่วไปเข้าไปใช้ประโยชน์แล้ว นายกเทศมนตรีย่อมไม่สามารถนำงบประมาณของทางราชการมาสร้างถนนเพียงเพื่อประโยชน์ของบุคคลหนึ่งบุคคลใดได้ครับ
ครับ
และเชื่อว่ากรณีที่นายกเทศมนตรีได้เว้นช่องว่างระหว่างถนนกับที่ดินของนางศรีเนี่ยนะครับพี่ต้นตาลครับ
ครับ
ก็เพื่อมิให้มีปัญหาเกิดการรุกล้ำที่ดินข้างเคียงในระหว่างการก่อสร้างมิใช่มีเจตนาให้ที่ดินระหว่างช่องว่างดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของนายศักดิ์ครับพี่ต้นตาลครับ
อืมครับ
นอกจากนี้นะครับรั้วเหล็กดังกล่าวได้ตั้งอยู่บนที่ดินฝั่งตรงข้ามถนนติดกับที่ดินของนางศรี
ครับ
มิได้กั้นแสดงอาณาเขตที่ดินหรือเพื่อป้องกันภัยอันเป็นไปตามทางปฏิบัติของเจ้าของที่ดินทั่วไปนะครับ
ครับ
จึงต้องรับฟังว่าที่ดินบริเวณรอยต่อเนี้ยระหว่างขอบถนนที่ดินของนางศรีประมาณ 30 เซนติเมตร มีการอุทิศให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ของแผ่นดินสำหรับประชาชนใช้ร่วมกัน
ครับ
ที่ดินส่วนที่พิพาทจึงตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน
ครับ
นายศักดิ์จึงไม่มีสิทธิ์ยึดถือและก่อสร้างรั้วเหล็กกั้นหรือกระทำการใดอันเป็นการจำกัดสิทธิ์
ครับ
ในการใช้ทางสาธารณะที่ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ครับพี่ต้นตาลครับ
ครับผม
เมื่อนายกเทศมนตรีซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการดูแลรักษาที่สาธารณสมบัติแผ่นดิน ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ได้รับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวแต่ไม่ดำเนินการใดๆเพื่อให้นายศักดิ์รื้อถอนรั้วเหล็กจึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติครับ
ครับ
โดยคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ อ.410/2562 นะครับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ.410/2562 ครับพี่ต้นตาลครับ
ครับก็สามารถนำคำพิพากษาที่น้องแบงค์บอกเนี่ยไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน www.admincourt.go.th เลยนะครับก็ครับสำหรับอุทาหรณ์ในวันนี้นะครับเราก็ได้สังเกตนะครับมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับการพิพาทในเรื่องของที่ดินที่ตกเป็นทางสาธารณประโยชน์เนี่ยนี่ไม่ใช่กรณีแรกหรือว่าเคสแรกนะครับเรามีการนำเสนอในเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าท่านได้ฟังกันนะครับโดยข้อ ที่เป็นบรรทัดฐานที่สังเกตได้เลยนะครับก็คือกรณีที่เจ้าของที่ดินเนี่ยซึ่งได้ยินยอมหรือว่าอนุญาตให้ทางราชการทำถนนนะครับเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยโดยที่ใช้งบประมาณของทางราชการนั้นน่ะจะถือย่อมถือว่าเป็นการอุทิศที่ดินให้เป็นทางสาธารณะหรือที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับซึ่งรวมถึงช่องว่างที่เว้นเอาไว้ระหว่างถนนกับที่ดินใกล้เคียงด้วยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องมีการจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่นะครับและไม่อาจก่อสร้างรั้วปิดกั้นหน้าที่ดินของผู้อื่นเพื่อมิให้เข้ามาใช้ประโยชน์ในถนนที่เป็นทางสาธารณะได้นะครับการที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่ดำเนินการรื้อถอนรั้วจึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้นะครับหรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับมีที่ดินนะครับติดถนนหรือว่ามีเป็นส่วนในการให้ผู้อื่นเนี่ยได้มาใช้ถนนนะครับอันนี้ก็ต้องระวังดีๆนะครับการที่ทุกท่านนะครับได้เซ็นให้ทางราชการนะครับมาเข้าใช้เป็นที่ทางสาธารณประโยชน์แล้วเนี่ยท่านเนี่ยครับจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยครับน้องแบงค์
ครับพี่ต้นตาลครับ
ในการจะมาทักท้วงทีหลังนะครับ
ใช่ครับในเมื่อเรายินยอมแล้วว่าเราได้อุทิศที่ดินนะครับให้กับ
ใช่ครับ
ทางราชการนะครับเพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เราก็ต้องถือว่าสิทธินั้นเราได้มอบให้ทางราชการไปแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะมา
ใช่ครับ
สร้างรั้วหรือว่าในพื้นที่ที่เราอุทิศให้กับทางราชการได้ครับ
ใช่ครับถ้าถามว่าจะทักท้วงหรือไม่ยินยอมได้ไหมได้ครับแต่จะต้องไม่ยินยอมตั้งแต่ที่ทางราชการนะครับเข้ามาใช้ประโยชน์ในส่วนของที่ดินนะครับ
ครับพี่ต้นตาลครับ
ครับถ้าเกิดว่าทักท้วงในส่วนนี้หรือว่าไม่เซ็นยินยอมนะครับ ทางราชการก็จะดำเนินการเรื่องต่อไปนะครับก็อาจจะไปในเรื่องส่วนการเวนคืน
ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่นี่เป็นการมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับก็คือมอบให้ฟรีๆนั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับก็ท่านใดที่จะ ให้ที่ดินกับทางราชการนะครับได้เข้าใช้ประโยชน์ก็ระวังในส่วนนี้กันนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
จะได้ไม่เป็นข้อพิพาทกันในภายหลังนะครับ
ใช่ครับ
และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องแบงค์มากนะครับที่ก็มาร่วมรายการของพวกเราและก็มาอยู่กับพวกเราเป็นเพื่อนท่านผู้ฟังนะครับ
ครับผม
โดยในรายการของพวกเราในวันนี้ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปมากมายนะครับท่านใดที่เปิดผ่านได้ฟังรายการของพวกเราเนี่ยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
ครับผม
และหวังว่าจะมาเปิดฟังอย่างนี้บ่อยๆนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
ใช่ครับมาติดตามพวกเรากันเยอะๆนะครับผม
ครับผมและสำหรับวันนี้นะครับเวลาก็อาจจะหมดลงแล้วนะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะจากลากับทุกท่านในวันนี้นะครับก็ขอฝาก Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเราไว้ด้วยนะครับท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามข่าวสารต่างๆนะครับรวมไปถึงข้อกฎหมายน่ารู้ต่างๆนะครับก็สามารถไปติดตาม Facebook ศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้นะครับ
ครับผม
เรามีอัปเดตข่าวสารนะครับหรือว่าสาระน่ารู้ต่างๆนะครับให้กับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการฟ้องคดีหรือว่าการฟ้องคดีแนวคำพิพากษาแนวคำวินิจฉัยรวมไปถึงการรับสมัครงานด้วยครับ
ครับผมพอท่านเข้าไปใน Facebook ของเราแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ยังมีอีกช่องทางนะครับในการติดตามข่าวสารของข่าวสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเราครับนั่นก็คือช่องทาง
ครับผม
YouTube ครับ
ครับ
ครับในช่องทาง YouTube สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับ
ครับ
ก็จะมีสาระน่ารู้นะครับที่เป็นเราเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์กันเรื่อยๆนะครับในเกี่ยวกับคดีอุทาหรณ์นะครับต่างๆเนี่ยให้ท่านสามารถไปศึกษาหรือดูย้อนหลังได้นั่นเองนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ ครับ ครับก็เป็นอุทาหรณ์คดีสั้นๆนะครับรวมไปถึงรายการของพวกเราก็มีให้ฟังย้อนหลังในช่องสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเช่นเดียวกันครับ
ครับ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากนะครับที่อยู่กับพวกเราตลอดระยะเวลาการจัดรายการนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ